ก็สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่างนุ้ยนะครับ พาขึ้นเขาหัวล้านหรือว่าเขาล้านนะครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความมันกันเลยนะครับ ว่าใครเป็นไผนะครับ เชิญชมครับ ดูทางเข้าดิครับดูอะไรนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ แต่ละคันแต่ละคนนะครับ มากันสุดยอดเหมือนพวกดีดๆเลยนะครับ แต่จริงๆเรามาด้วยใจกันเลยนะครับโอ้โหนี่เจ้าพัดนะหลังท้ายสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราชมกันต่อไปเลยนะครับ ข้างหน้ามันมีอะไรนะครับ โอ้โหมันทีบกันล้มนะครับใครมันทีบกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูอ๋อไม่ใช่นะครับ มันทีบก้อนหินนะครับเราหินมันล่นรถก็ลื่นถลายไปเลยนะครับ เดินไปดูช่วยกันดูเลยนะครับ โอ้โหพ่อกับลูกนะครับโอ้โหช่างเอก โอ้โห ล้มไปทำตามกันพิงกันไปเลยนะครับ ไม่เป็นไรเราช่วยกันนะครับ มาด้วยกันนะครับ เราก็ตามกันด้วยนะครับคันหน้าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยกันอีกทีนะครับ ดูนะครับว่าใครมันไม่ไหวนะครับ ก็ช่วยกันไปดันกันไปนะครับคันข้างหน้ามันก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ดูดิครับใครนะครับ เบลแมวช่างโอ้ไม่ใช่ช่างโอ้นะครับ โอ้นะต้มบ้านสิงโอ้โหวันนี้โดนลอกมาเลยนะครับเอารถตลาด พร้อมกระทุกเบียร์นะครับโอ้โหหนึ่งแพ็คมาเต็มๆเลยนะครับ เจ้าโอ้นะต้มมันสิงบอกสบายสบายไปกันต่อเลยครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ สิบ เก้านาฬิกานะครับ ต้องลงไปช่วยคนไหม ช่วยหน่อย เดี๋ยวส่งคลิปให้ มาแล้วครับ ต้องมีพี่เลี้ยงนะครับ เพราะว่า มันเป็นตอนสโลสเล่นะครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นทางนะครับ บรรยากาศนะครับกำลังขึ้นเขา หัวล้าน อำเภอจอมบึงนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ กำลังจะขึ้นมา นี่นะครับ ลองมาช่วยหน่อยเร็ว รถใครอะ เออ นี่นะครับให้ดูบรรยากาศนะครับ เข้าหัวล้านนะครับอำเภอจอมบึง ราชบุรีนะครับ เรามากันช้าไปหน่อยนะครับ มืดไปหน่อย ช้างเอกนะครับ ช้างเอกห้วยม่วง นั่งหน้าหน้าหน่อยนั่งหน้าหน้าหน่อย เออ อ๋อช่างบีนะครับทุ่งปอ ฟังเสียงแต่ไกลๆเลยนะครับ ปรับพัดนะครับหรือเจ้าพัดนะครับ โนวาเทนา โอ้โห สุดยอดนะครับเจ้าพัด เรามาดูเจ้าลงนะครับ เอารถช่างหนุ่ยนะครับขึ้นแทนนะครับ สวยงามนะครับ บีเทคเกอร์ร้อยยี่สิบห้านะครับหัวฉีดสบายสบายเลยนะครับ โอ้เนื้อต้มบ้านสิง ขึ้นเขาล้านนะครับ นี่เจ้าเจนะครับช่างเจ ทุ่งปอ ชื่ออะไร เบียร์โห เบียร์คู่บัว กำลังจะขึ้นเนินนะครับ เขาล้านนะครับ ตามด้วยนะครับ ช่าง ช่างเอกช่างเอกนะครับห้วยม่วงสวนพึ่งนะครับ นี่นะครับ ช่างบีทุ่งปอนะครับ โอ้โหปิดร้านมาเลยนะครับบีทุ่งปอนะครับ สุดยอดนะครับ คันต่อไปนะครับ เจ้าพัดนะครับ เขางูนะครับสุดยอดมากระเทนานะครับเจ้าพัด เราจะขึ้นไปบนยอดนู้นเลยนะครับตอนนี้ประมาณ สิบเก้านาฬิกาแล้วนะครับ ดูนะครับเจ้าพัด ไปแล้วนะครับ ขึ้นยอดเขาล้านนะครับเห็นไฟลิบๆนะครับเจ้าพัด นู่นนะครับเจ้าพัดนะครับ เอ๊ะ ใครขึ้นพัดล่ะ เจ้าพัดนะครับขึ้นไปแล้วนะครับ เห็นไฟสลุกวัสลัวข้างบนเลยนะครับเจ้าพัด ขึ้นต่อได้เลย ขึ้นไปแล้วครับเจ้าพัด โอ้โหสุดยอดเขาจริงๆเลยนะครับ นี่เราก็อยู่บนเขานะครับอันนี้เป็นเขาชั้นที่สองที่สามเลยนะครับโอ้โหเจ้าพัด นู่นนะครับเจ้าพัด ยอดเขาล้านนะครับ บอกด้วยนะใครขึ้นนะ นะครับบรรยากาศนะครับ เขาหัวล้านนะครับอำเภอจอมบึงราชบุรีนะครับดูนะครับ เจ้าพัดนะครับ อยู่บนนู้นแล้วนะครับเจ้าพัด นู้นนะครับเจ้าพัดนะครับ สุดยอดนะครับ มาแล้วครับเจ้าพัดนะครับ โอ้ ตอนขึ้น นี่นะครับสุดยอดนะครับเจ้าพัด สุดยอด ยอดนะครับ เขาล้านนะครับเรามามืดไปหน่อยนะครับ ยอดเลยนะครับ อันนี้มันเป็นอำเภอเมืองจอมบึงนะครับ สุดยอดนะครับ ฝั่งด้านนี้เป็นอำเภอเมืองนะครับ เมืองราชบุรีนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ใคร
เชิญครับเชิญครับ เป็นที่มาแล้วเนี่ยมากัน โคตรน่ากลัว ไอ้เหี้ยกูจะกูจะไปรูไหนวะ
มาคนเดียว
มาคนเดียวครับ วิวนี่ยังไอ้นี่เลยสวยมาเลยที่ว่าอยู่ ผมว่าไอ้เจพากูไปถูกมาว่าไอ้เหี้ยพวกไม่ไหนวะ
นี่นะครับ ชิดหนองเลื่อยนะครับ ตามมาคันสุดท้ายเลยนะครับ เขาหัวล้านจอมบึงนะครับ